หัวใจจะวาย วอลเลย์บอลหญิงไทย ยู สิบหก เฉือนชนะฟิลิปปินส์สุดมัน สามถึงสอง เซต แต่ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่การเข้ารอบเพราะมันคือโอกาสในการคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลก มาดูกันว่าสาวไทยของเราทำได้อย่างไร และเส้นทางสู่ชิลี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอย่างไรต่อไป การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงอัมมานประเทศจอร์แดนเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำกันอีกทีว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กลายเป็นสมรภูมิสุดระทึกเมื่อทีมชาติไทยของเราต้องปะทะกับฟิลิปปินส์ผลปรากฏว่าสาวไทยของเราเฉือนเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิด สามถึงสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ สิบห้าถึงแปด แต่ละเซตนี่บีบหัวใจสุดๆ แล้วทำไมชัยชนะครั้งนี้ถึงสำคัญ รายการนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีคัดเลือก ห้า ทีมจากทวีปเอเชียเพื่อไปเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศชิลี โดย ห้า ทีมที่ว่านี้ประกอบไปด้วย สี่ อันดับแรกของรายการและทีมชาติจีน ในฐานะแชมป์เก่าของศึกชิงแชมป์โลกยู สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่การันตีตัวไปชิลีแล้วนั่นเอง สถานการณ์ก่อนเกมกับฟิลิปปินส์นั้นทีมไทยและฟิลิปปินส์ต่างก็พ่ายแพ้มาสองนัดรวดในรอบสองกลุ่ม F ทำให้หมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปลุ้นในรอบรองชนะเลิศแต่ยังมีความหวังในการชิงอันดับ ห้า ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายของเอเชียที่จะได้ไปชิงแชมป์โลก เนื่องจากจีนนั้นเข้ารอบตัดเชือกไปแล้ว ดังนั้นเกมนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้กันหน่อย อาจารย์จรัญ เนียมทับทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่งพิมนรีเอกกุลวิทย์เป็นตัวเซตคนสำคัญ จามิกรแคนแก้วและณัฐชาทองคำรับหน้าที่เป็นหัวเสาคอยทำแต้ม คู่บอลเร็วคือธัญรัตน์ ดรซีเนตจับคู่กับกนิกาบุญรอด ส่วนบอลโค้งหลังเป็นอุมารินแก้วกาหลง และมีโชติกาทองตัน เป็นตัวรับอิสระคอยเก็บกวาดลูกยากๆ ถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์จะออกนำไปก่อนถึงสองครั้งแต่สาวไทยของเราก็ไม่ยอมให้เกมหลุดมือไล่ตามตีเสมอ และพลิกสถานการณ์คว้าชัยชนะในเซตตัดสินไปได้อย่างสุดยอดทำให้ทีมไทยเก็บชัยชนะนัดแรกในรอบสองได้สำเร็จจบอันดับสามของกลุ่ม F ด้วยสถิติชนะหนึ่งแพ้สอง แต่เส้นทางยังไม่จบ ทีมไทยยังมีภารกิจสำคัญรออยู่นั่นคือการลงสนามในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด พบกับอุซเบกิสถานทีมอันดับสี่ของกลุ่ม E ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย เกมนี้แหละที่จะตัดสินว่าเราจะได้ตั๋วไปชิลีหรือไม่ แล้วถ้าทีมไทยไม่ได้ไปชิงแชมป์โลกที่ชิลีล่ะ นั่นก็หมายความว่าเราพลาดโอกาสสำคัญในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระดับนานาชาติ และอาจส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในระยะยาวแต่ถึงอย่างนั้น การที่ทีมยู สิบหก ของเราสามารถต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่ง ในรายการนี้ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวก่อน มีประเด็นที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันนั่นคือรูปแบบ การคัดเลือกทีมไปชิงแชมป์โลกที่ให้สิทธิ์ทีมชาติจีน ในฐานะแชมป์เก่า โดยอัตโนมัติแม้ว่าจีนจะสามารถผ่านเข้ารอบลึกๆของรายการชิงแชมป์เอเชียได้อยู่แล้ว คุณคิดว่ารูปแบบนี้ยุติธรรมหรือไม่ หรือควรจะเปิดโอกาสให้ทีมอื่นๆ ได้มีโอกาสมากขึ้นในการเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู สิบหก ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน รอบจัดอันดับและคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกที่ชิลีให้ได้ คุณคิดว่าทีมไทยจะทำได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจสาวๆของเราได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ